สวัสดีครับนี่เป็นเสียงคริสตจักรแม่สายนะครับ เอ่อ วันนี้เราก็จะอ่านพระคัมภีร์อยู่สองข้อ เกี่ยวกับ ผมอยากจะพูดถึงเรื่องของความง่ายในการใช้ชีวิตทำยังไงให้มันง่าย นี่เคล็ดลับ ก็คือทำยังไงให้มันง่ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานไม่ว่าจะเป็นการทำงานอะไรก็แล้วแต่ ทำให้มันง่ายอ่ะแบบอะไรก็ง่ายไปหมดมันมีวิธีนะ นะครับง่ายๆนะครับก็คือความลับของสิ่งนี้อยู่ใน ยากอบบทที่ห้า ยากอบบทที่ห้าข้อที่สิบสอง ดูก่อนพี่น้องของข้าพเจ้า ที่สำคัญยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดก็คือจงอย่า สบถสาบาน อย่าอ้างฟ้าสวรรค์หรือแผ่นดินโลกหรือสิ่งอื่นๆ แต่ควรว่าใช่ก็จงว่าใช่ ที่ควรว่าไม่ก็จงว่าไม่ เพราะท่านจะไม่ถูกลงโทษ นี่วิธีใช้ชีวิตที่ง่ายที่สุดเลย <laughs> ก็คือ ใช่ก็บอกใช่ไม่ใช่ก็บอกไม่ใช่พอ <laughs> สมมุติว่าเราจะเล่าเรื่องไหนสักเรื่องนึง แล้วเราก็เล่าไปเล่ามาแล้วก็ สรุปก็คือมันเป็นแบบนี้นะ มันก็คือเสร็จละ แต่ถ้ามีคำว่าแต่ว่า <laughs> หรือว่าเพราะว่าอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยหรือเรากำลังจะพูดอะไรบางอย่างเพื่อเป็นการเสริมเติมแต่งจากเรื่องจริงเนี่ย มันจะทำให้เรามีปัญหา ถ้าเรามีปัญหาเราก็จะใช้ชีวิตยากขึ้นพอเราติดกับสิ่งเหล่านี้บ่อยๆหรือประมาณว่าเราพยายามจะพูดยกตัวเอง เพื่อให้เกิดความน่าเชื่อถือแน่นอนว่าสิ่งสิ่งหนึ่งที่ ที่ทำให้ บางคนเนี่ยยึดติดมากๆก็คือ ความน่าเชื่อถือ สร้างความน่าเชื่อถือให้ตัวเอง แต่ความจริงแล้วเนี่ย ความน่าเชื่อถือเนี่ย มันน่าจะเกิดจาก การสังเกตเห็นของคนอื่น โดยการใช้เวลาระยะหนึ่งเนาะสมมุติว่าเราเนี่ยคนคนนี้เป็นคนดีนะคนคนนี้เป็นคนที่เชื่อถือได้นะ สมมุติเราพูดออกไปปุ๊บแล้วมีคนบอกว่าอืม ส่วนตัวเขาเคยเจอคนคนนี้มาไม่ใช่แบบนี้เขาก็อาจจะพูดว่า อืมไม่รู้เหมือนกันนะไม่แน่นะ แต่ถ้าสมมุติว่าเขาเป็นคนที่น่าเชื่อถือจริงๆทุกคนเจอเขาหมดทุกคนรู้จักเขาหมดเออคนเนี้ยเป็นคนที่น่าเชื่อถือนะแล้วบังเอิญมีคนได้ยินแล้วก็รู้จักคนคนนี้เขาก็จะพูดว่าเออใช่ใช่คนนี้เป็นคนที่น่าเชื่อถือนะคำไหนคำนั้นนะ ทำงานด้วยได้นะ คนนี้ก็จะกลายเป็นคนที่ สังคมยอมรับไปเองอัตโนมัติ กลายเป็นคนที่ทำอะไรก็ง่าย ทำอะไรก็ง่ายไปหมด <laughs> ก็คือง่ายๆก็คือเราก็ต้องเริ่มด้วยวิธีนี้ ใช่ก็บอกใช่ไม่ใช่ก็บอกไม่ใช่ไอ้ที่ไปใส่น้ำพริกน้ำปลาเขาไม่ต้องไปทำ <laughs> และอีกข้อหนึ่งนะครับที่ทำให้เห็นชัดมาก ไม่ต้องไปยกฟ้าสวรรค์ไม่ต้องไปสบถสาบานสบถสาบานนะไม่ใช่สิทธิ์ของเราที่จะสาบานได้นะ เราสาบานได้ ไหมอันนี้สำคัญไม่สำคัญอันนี้ผมไม่รู้แต่ผมรู้ว่า ถ้าเราจะสาบานเนี่ยหมายความว่าเรากำลังยก ศักดิ์ศรีของตัวเองซึ่งเราเห็นว่ามันสำคัญแต่ความจริงแล้วเราเองนะไม่มีอะไรเลย เราเกิดมามือเปล่าแล้วเราไม่มีอะไรเลยและอะไรคือศักดิ์ศรี ศักดิ์ศรีคือตำแหน่งหน้าที่ที่ใหญ่กว่าคนอื่นเหรอหรือว่าร่ำรวยกว่าเหรอ หรือว่ามีอายุเยอะกว่าเหรออันนั้นคือศักดิ์ศรีเหรอ มีคนคนหนึ่งทำให้ทำให้ผมรู้ว่าเออ ศักดิ์ศรีนี่มันไม่ใช่อะไรเลย มันไม่มีความหมาย เพราะฉะนั้นการสบถสาบานเนี่ยสมมติสาบานเลยนะให้อย่างนั้นให้อย่างนี้เลยนะหมายความว่าเรายกตัวเองเพื่อเข้าไปในการพนัน มันก็ไม่เหมาะ สิ่งนี้พระเจ้าก็จะลงโทษแน่นอนก็คือบางคนอาจจะพูดโกหก แต่ว่า เหมือนกับว่า เอาศักดิ์ศรีตัวเองมาท้าทายอะไรอย่างเงี้ยคือคิดว่าประมาณนี้ ถ้าอย่างนั้นนะหรือเอาชีวิตของตัวเองไปเสี่ยง ขอให้ฟ้าผ่าเลยนะอะไรอย่างเงี้ย คือพยายามพูดให้คนอื่นเชื่อถือโดยที่ โดยที่ เอาบางอย่างที่ไม่ใช่ของเราทั้งๆที่เป็นของพระเจ้าถ้าเป็นคริสเตียนเราต้องคิดแบบนี้ ก็คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นของพระเจ้าเพราะฉะนั้นเราไปสาบานอะไรอย่างนั้นอย่างนี้แค่เราเริ่มต้นในการประพฤติแบบนี้หรือว่าทำลักษณะแบบนี้เราก็ผิดแล้ว อีกข้อหนึ่งนะครับก็คือมัทธิวบทที่ห้าข้อที่สามสิบเจ็ด จริงก็จงว่าจริง นะครับมัทธิวบทที่ห้าข้อที่สามสิบเจ็ดจริงก็จงว่าจริง ไม่ก็ว่าไม่พูดแต่เพียงนี้พอ คำพูดเกินนี้ เกินจากนี้ไป มาจากความชั่ว จริงก็บอกว่าจริงไม่จริงก็บอกไม่จริง โอ้มันง่ายมากเลยวิธีใช้ชีวิตที่พระเจ้าให้มามันง่าย มันง่ายมากๆจริงก็บอกว่าจริงไม่จริงก็บอกว่าไม่จริงแค่นั้นก็พอแล้ว คือเราไม่ต้องไปฟังอย่างอื่นแล้วไม่ต้องไปพูดอย่างอื่นแล้วก็คือใช่ก็บอกว่าใช่ไม่ใช่ก็บอกว่าไม่ใช่ ส่วนปัญหาที่คนอื่นจะไม่พอใจเมื่อเมื่อเราบอกว่าใช่หรือว่าคนอื่นอาจจะไม่พอใจเมื่อเราบอกว่าไม่ใช่เนี่ย อันนี้ก็ปล่อยให้เขาเป็นคนที่เรียนรู้เขาให้เขาได้มีโอกาสเรียนรู้ด้วยตัวของเขาเองเลยถ้าเกิดเขาจะไม่พอใจเรา แต่ว่าบางอย่าง บางอย่างผมก็สอนไม่ได้เนาะบางอย่างก็ไม่ควรพูด <laughs> ไม่ใช่ว่าโกหกแต่บางอย่างก็ไม่ควรพูดเพราะว่าเพราะว่า ถึงมันจะใช่แต่ก็พูดยากเหมือนกันนะแต่ถ้ามีคนมาถามเราซึ่งมันเป็นเรื่องสำคัญ เราก็คงต้องบอกว่าใช่ไม่ใช่ก็บอกไม่ใช่ ส่วนตัวผมก็เจอเรื่องนี้มาแล้วก็คือ ก็ก็ก็เจอเรื่องนี้มาแล้ว <laughs> ผมก็บอกว่าใช่ ผมเป็นคนทำผิดเองใช่ ผมก็ได้ไปรับผิดอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็เจอมาแล้ว ก็ทำมาแล้ว ก็เลยบอกว่าพอมันผ่านมาแล้วมันก็ไม่ยาก มันก็เป็นบทเรียนอย่างหนึ่งที่ทำให้เราไม่ต้องกลับไปทำผิดแบบนั้นอีก ก็คือเราไม่ต้องพูดอะไรที่มันไม่ใช่ ถ้ามันไม่ใช่ หรือว่าถ้ามันใช่ เราก็บอกว่าใช่ เราไม่จำเป็นต้องพูดให้มันมากไปกว่านี้ มันจะได้ไม่ยุ่งยาก พอเราเป็นคนที่เริ่มง่ายตั้งแต่แรก ตั้งแต่ต้นความคิดของเราเนี่ย ที่พระเจ้าให้ลักษณะการคิดของเราเนี่ย เป็นให้มันเป็นแบบนี้ พอถ้าเราคิดได้แบบนี้ และเราเป็นคนที่ง่ายๆแบบนี้ ใครจะไม่อยากทำงานกับเรา ใครจะไม่อยากคบเราเป็นเพื่อนล่ะ ก็เราเป็นคนที่ง่ายๆ ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อน ถ้าเราไปเจอคนที่ยุ่งยากซับซ้อนมากมาย ต่างๆนานาพูดประกอบมันพูดซะโอ้โห อย่างเงี้ยหลายอย่างโอ้โหเราจะเบื่อรำคาญ เราก็จะไม่อยากสนทนาไม่อยากยุ่งด้วยนะครับ ก็คือขอบคุณพระเจ้าสำหรับข้อพระคัมภีร์สองข้อนี้ที่ทำให้เราเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยคำว่าใช่กับไม่ใช่แบบง่ายๆ ไม่ต้องให้มันยากเกินไป เราก็จะได้เริ่มอะไรง่ายๆ ความจริงของพระเจ้าก็ง่ายๆแค่นี้เองอ่ะ มันไม่จำเป็นต้องมีอะไรมากนะครับ ขอบคุณครับ